แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปวางในโทรศัพท์แล้ว
ครับปรัชญานะครับ ความหมายของปรัชญา คำว่าปรัชญามีผู้ให้ทัศนะไว้อีกมากมายและจะมีความแตกต่างกันนะครับ ตามลักษณะของปรัชญาแต่ละยุคแต่ละสมัย และตามทัศนะของบุคคลนักปราชญ์บางท่านอาจจะกล่าวว่าปรัชญานั้นหาคำตอบไม่ได้ สรุปว่าปรัชญานั้นจะมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ทำหน้าที่รวบรวมรายละเอียดต่างๆของโลกและชีวิตไว้ทั้งหมดนะครับ สอง พยายามหาคำตอบที่เป็นความจริงที่เป็นนิรันดร์สามารถอธิบายสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้นะครับ สาม ใช้วิธีการทางตรรกวิทยาในการค้นหาความจริง ซึ่งเป็นวิธีการคิดอย่างมีเหตุและผลนะครับ สี่นะครับ เนื้อหาของปรัชญาจะเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย และตามความสนใจที่จะศึกษาในเรื่องใดหรือปัญหาใด อันจะก่อให้เกิดประโยชน์แก่มนุษยชาตินะครับ